สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว หาเก่งเก็บเก่ง ราศีไหน เงินเต็มกระบุง คลิปนี้นะคะจะพาทุกท่านมาร่วมเปิดดวงราศีกันค่ะ ว่ามีราศีไหนในช่วงนี้ที่หาเงินเก่งกันบ้าง ว่าแล้วเราก็เริ่มกันเลยดีกว่านะคะ มาเริ่มกันที่ราศีแรกเลยค่ะ ท่านที่เกิดราศีพฤษภหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคม ถึงวันที่ 14 มิถุนายน การเงินจะมีเข้ามาเรื่อยๆ จากหลายๆทาง สามารถหมุนได้อย่างต่อเนื่อง บางคนยังได้คนรักคอยช่วยเหลืออีกด้วยนะคะ ส่วนเรื่องการงาน คุณจะได้รับมอบหมายโปรเจกต์พิเศษ หรือได้รับสาสางงานค้างเก่าจากคนอื่นเขา ด้วยความสามารถของคุณ จะทำให้งานนี้ประสบความสำเร็จถึง 80% เลยค่ะ ตรงตามเป้าหมายที่วางเอาไว้เลย ส่วนคนโสดจะได้พบรักกับคนที่ไม่ตรงสเปค หรือมีลักษณะที่ไม่โดดเด่น ไม่ดึงดูดสายตาคุณสักเท่าไหร่ แต่พอได้รู้จักหรือได้คุยกัน คุณกลับรู้สึกถูกชะตา ถูกคอกับคนคนนี้ ส่วนคนมีคู่ ความรักช่วงนี้มันดีอย่างที่คิด มันดีต่อใจจริงๆ บางคู่มีแพลนออกทริปร่วมกันในช่วงหยุดยาวนี้ด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของสุขภาพให้ระวังภูมิแพ้ผิวหนัง ผื่นแพ้ต่างๆ อย่างเช่นโดนแมลงสัตว์กัดต่อยก็ได้ค่ะ มาต่อกันที่ราศีที่2นะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดราศีกรกฎ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคม ถึงวันที่ 16 สิงหาคม ช่วงนี้คุณหาเงินเก่งนะคะ เก็บก็เก่ง แล้วก็ใช้เงินเก่งเหมือนกันค่ะ พยายามอย่าใช้จ่ายเกินความจำเป็นนะคะ ส่วนเรื่องงานช่วงนี้คุณจะรู้สึกหน่อยๆเกี่ยวกับงานค่ะ คุณจะถูกบีบหรือถูกกดดันจากที่ทำงาน จนทำให้คุณรู้สึกไม่อยากไปทำงาน หรือรับผิดชอบงานอีก พ้นช่วงนี้ไปได้ทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นเองค่ะ ใจเย็นๆหน่อยนะคะ ส่วนคนโสดมีโอกาสที่แฟนเก่าหรือคนคุยเก่าจะกลับมา แต่ก็ยังต้องใช้เวลาในการตัดสินใจอยู่ค่ะ ใจเย็นๆดูกันไปก่อนดีกว่านะคะ ส่วนคนมีคู่ช่วงนี้ความรักมีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆจนทำให้คุณกับคนรักเจอกันน้อยลง หรือยังไม่มีเวลาหรือโอกาสที่จะได้เคลียร์ความรู้สึกหรือความในใจต่อกัน สุขภาพจะเบื่ออาหาร อาหารไม่ย่อย มีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับระบบการย่อยค่ะ มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดราศีพิจิกนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 15 ธันวาคม การเงินยังคงหมุนได้เรื่อยๆ มีโอกาสจะได้รับเงินพิเศษจากที่อื่น เช่น ดอกเบี้ยจากกองทุน ส่วนเรื่องงานมีเรื่องให้คุณต้องตัดสินใจ บางท่านมีการตัดสินใจว่าจะอยู่ต่อหรือลาออกดี อยากให้ชะลอในส่วนนี้ก่อนนะคะ คุณควรมีแผนสำรองสำหรับการตัดสินใจในครั้งนี้ด้วยค่ะ และสำหรับบางท่านมีโอกาสที่คุณจะได้ไปดูงานนอกสถานที่ด้วยนะคะ คนโสด คุณจะได้พบเจอกับคนที่รุกหนักมาก ชัดเจนทุกการกระทำ แสดงออกว่าต้องการจีบหรือสนใจในตัวคุณจริงๆ ส่วนคนมีคู่แล้ว มีการพัฒนาความสัมพันธ์อย่างต่อเนื่อง ครอบครัวทั้งสองฝ่ายเห็นดีเห็นงามกับความสัมพันธ์ของพวกคุณ บางคู่มีการวางแผนอนาคตร่วมกันด้วยนะคะ สุขภาพช่วงนี้ชาวราศีพิจิกให้ระวังอุบัติเหตุข้อเท้าแพลงหรือสะดุดล้มก็ได้ค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของประดวงราศีที่ช่วงนี้หาเงินเก่งนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ